หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 46 ใบประดู่ลายในอุ้งพระหัตถ์ ตอนที่ 2 ที่วัดโคศิราราม ก็เช่นเดียวกับพระอารามแห่งอื่น ที่พระพุทธองค์ทรงเคยประทับ มีพระภิกษุจำนวนหนึ่ง ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่จำคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระภิกษุเหล่านั้น ได้รับฉายาว่าพระสุตตันตาจารย์ ที่ตั้งชื่อเช่นนี้ เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระสูตร บทหนึ่งคือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พระสูตรว่าด้วยการหมุนกงล้อแห่งธรรม อันเป็นพระสูตรที่ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ สาวก5รูปแรกณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ส่วนพระสูตรอีก 2-3 บทได้แก่ อนัตตลักขณสูตร พระสูตรว่าด้วยการอิงอาศัยซึ่งกันและกัน และอัฏฐังคิกมัคคสูตร พระสูตรว่าด้วยอริยมรรค8คณะสงฆ์ทั้งหมดต้องจำและสวดสาธยายพระสูตรเหล่านี้เดือนละ2 ครั้ง นอกจากพระธรรมธรแล้ว ยังมีพระวินัยธรผู้รอบรู้ในด้านศีลของสามเณรและพระภิกษุ สามเณรราหุลและสามเณรรูปอื่นๆ ผู้ยังมีอายุไม่ครบ 20 ปี ต้องสมาทานสามเณรศีล ในพรรษานั้นที่วัดโคศิรารามมีข้อพิพาทเกิดขึ้น ระหว่างพระธรรมธรและพระวินัยธร ข้อพิพาทนี้เกิดจากเหตุการณ์เล็กๆ แต่ลุกลามกลายเป็นความแตกแยกอย่างรุนแรงในคณะสงฆ์ เรื่องมีอยู่ว่า พระธรรมธรรูปหนึ่ง ลืมทำความสะอาดอ่างล้างหน้าที่ท่านใช้ ท่านจึงถูกโจทย์อาบัติเล็กน้อยจากพระวินัยธรรูปหนึ่ง พระธรรมธรท่านนี้เป็นพระเถระผู้ถือตน จึงแย้งว่า ในเมื่อท่านมิได้เจตนาที่จะปล่อยให้อ่างล้างหน้าสกปรก ท่านจึงมิควรได้รับการติเตียน สานุศิษย์ของพระเถระแต่ละฝ่าย ก็ถือหางครูบาอาจารย์ของตน การโต้เถียงจึงบานปลาย ฝ่ายหนึ่งกล่าวหาอีกฝ่ายหนึ่งว่าเป็นพวกมีมลทิน ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่ง ตอบโต้ฝ่ายตรงกันข้ามว่า เป็นพวกศีลปตะปรามาส ผู้งมงายในศีล ในที่สุด พระศีลาจารย์ ได้กระทำประกาศนียกรรม ประกาศมลทินของพระธรรมธรต่อสาธารณะ และห้ามมิให้พระธรรมธรท่านนี้ เข้าร่วมพิธีอุโบสถสังฆกรรม จนกว่าท่านจะยอมปลงอาบัติอย่างเป็นทางการต่อที่ประชุมสงฆ์ สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นทุกที ทั้งสองฝ่ายต่างพูดจาให้ร้ายกัน คำพูดของพวกท่านพุ่งเข้าใส่กัน เหมือนลูกธนูอาบยาพิษ พระภิกษุส่วนใหญ่แบ่งพวกกัน อย่างไรก็ตาม เป็นธรรมดาที่ยังมีพระภิกษุบางรูป ผู้ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด กลุ่มพระภิกษุผู้เป็นกลาง พากันกล่าวว่า นี่เป็นเรื่องที่น่ากลัว เหตุการณ์นี้ มีแต่จะสร้างความแตกแยกในคณะสงฆ์ แม้พระพุทธเจ้าประทับห่างจากวัดโคศิรารามไปไม่ไกลนัก พระองค์ก็มิทรงทราบกรณีพิพาทที่เกิดขึ้น จนกระทั่งตัวแทนของกลุ่มพระภิกษุที่เกี่ยวข้องกับกรณีพิพาทได้มาเข้าเฝ้ากราบทูลเรื่องราวให้พระองค์ทรงทราบ จากนั้นก็ทูลขอให้พระบรมศาสดาเสด็จไประงับเหตุ พระพุทธองค์เสด็จไปหาพระวินัยธรโดยตรง ทรงมีพุทธกระแสว่า เราไม่ควรยึดติดกับทัศนะของเรามากเกินไป เราควรรับฟังอย่างใคร่ครวญ เพื่อเข้าใจความคิดเห็นของผู้อื่น เราควรแสวงหาทุกวิถีทางที่จะป้องกันมิให้คณะสงฆ์แตกแยก จากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปพบกับพระธรรมธร และมีพระพุทธกระแสเช่นเดียวกัน พระองค์เสด็จกลับไปยังที่ประทับ โดยทรงหวังว่า พระเถระทั้งสองจะปรองดองกัน แต่แล้วการแทรกแซงของพระพุทธองค์ ไม่บังเกิดผลที่หวังไว้แต่อย่างใด เพราะมีการพูดจากล่าวหากันออกไปมากแล้ว บาดแผลมากมายถูกสะกิดขึ้นมาแล้ว ส่วนกลุ่มพระภิกษุที่วางตัวเป็นกลาง ก็ไม่มีอิทธิพลเพียงพอที่จะดึงให้ทั้งสองฝ่ายหันหน้าเข้าหากัน กรณีพิพาทนี้ ได้เข้าถึงหูของฝ่ายคฤหัสถ์สาวก ไม่นานนัก แม้แต่ลัทธิศาสนาอื่นๆ ก็ยังรู้เรื่องความขัดแย้งในคณะสงฆ์ของพระพุทธเจ้า นับว่าเป็นเรื่องกระทบอย่างรุนแรงต่อเอกภาพของคณะสงฆ์ พระนาคิตะ ผู้เป็นพระอุปถากของพระพุทธเจ้า ไม่อาจทนดูดายต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอีกต่อไป ท่านได้นำเรื่องนี้ทูลร้องเรียนต่อพระบรมศาสดาอีก และขอให้พระองค์ทรงแทรกแซงอีกครั้ง พระพุทธองค์ทรงครองผ้าสังฆาติ เสด็จไปยังที่ประชุมสงฆ์ของวัดโคศิรารามอีกคำรบหนึ่ง พระนาคิตะ เคาะระฆังเรียกประชุมสงฆ์ เมื่อพระภิกษุทั้งปวงมาชุมนุมพร้อมเพรียงกันแล้ว พระบรมศาสดาทรงมีพระพุทธกระแสว่า ขอจงหยุดการโต้เถียงกันเถิด เพราะมีแต่จะก่อให้เกิดการแตกแยก ภายในคณะสงฆ์ จงหันกลับมาเอาใจใส่ในการปฏิบัติธรรมของพวกท่าน ถ้าเราปฏิบัติอย่างแท้จริง เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของทิฏฐิมานะและความโกรธ พระภิกษุรูปหนึ่งยืนขึ้นพูดว่า ข้าแต่พระบรมศาสดา ได้โปรดอย่าเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย ขอพระองค์เสด็จกลับไปพำนักอย่างสงบ ในสุญญตาวิหารของพระองค์เถิด เรื่องนี้มิได้เกี่ยวกับพระองค์ เรามีวุฒิภาวะ สามารถแก้ปัญหานี้ ด้วยตัวพวกเราเองได้ สิ้นคำของพระภิกษุรูปนั้น มีแต่ความเงียบงัน พระบรมศาสดาทรงประทับยืนขึ้น แล้วเสด็จออกจากที่ประชุมไป ทรงกลับไปยังกุฏิ ทรงบาตร แล้วเสด็จออกบิณฑบาตในกรุงโกสัมพี เมื่อเสร็จกิจบิณฑบาตแล้ว จากนั้น ก็เสด็จพระพุทธดำเนิน ออกจากกรุงโกสัมพี มุ่งสู่มหานาที การเสด็จไปครั้งนี้ มิได้ทรงบอกให้ผู้ใดทราบแม้แต่พระนาคิตะ พระอุปถากของพระองค์ หรือพระอานนท์ก็ตาม พระพุทธองค์ทรงจาริกไป จนถึงตำบลพละกาโลนะการาคาม ทรงพบกับพระสาวกรูปหนึ่งที่นั่น ชื่อพระภาคุเถระ ท่านภาคุอัญเชิญพระพุทธเจ้าเข้าสู่ป่าที่ท่านพำนักอยู่รูปเดียว ท่านได้ถวายผ้าอาบน้ำและอ่างน้ำแด่พระพุทธเจ้า สำหรับสงฆ์พระพักตร์และพระหัตถ์ พระพุทธองค์ตรัสถามถึงความก้าวหน้า ในการปฏิบัติธรรมของพระสาวก พระภาคุทูลตอบว่า ท่านพบความปิติสุขอันยิ่งใหญ่ในการปฏิบัตินี้ แม้ว่าจะอาศัยอยู่ในป่าเพียงผู้เดียวก็ตาม พระบรมศาสดาทรงปรารภว่า บางคราวการอยู่ลำพังผู้เดียวก็มีความสุขมากกว่าการอยู่กับชนหมู่มาก